วัสดีครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเงินจำหน่ายภาพเขียนของกลุ่มศิลปินนะฮะไม่ใช่เชียงรายแล้วครับ ทั่วประเทศพี่น้องศิลปินส่งรูปมานะครับจำหน่ายในราคาถูกๆตอนนี้เราได้เงินเท่าไหร่นะอาจารย์สุวิทย์
หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาทนะหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาทมี แยกออกเป็นสองส่วนนะส่วนหนึ่งมาจากการจำหน่ายรูปจำหน่ายรูปได้ประมาณเท่าไหร่หกแสนกว่าบาท
หกแสนกว่าบาท หกแสนกว่าบาท
นะก็มีพี่น้องร่วมกันนะฮะแล้วก็ผมร่วมด้วยนะเพิ่งเอามาจ่าย <laughs> นะให้ครบหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาท
ครับ
นะฮะเราได้เงินหนึ่งล้านล้านหนึ่งหมื่นบาทวันนี้ จะผมจะให้ท่านนายกสุวิทย์และพี่น้องศิลปินเชียงรายได้นำเงินแยกออกเป็นสี่ส่วน
สี่ส่วนสี่อำเภอ
หารสี่อำเภอแล้วเอาไปมอบให้กับอำเภอเลยวันนี้นะพร้อมอุปกรณ์นะมีคนบริจาคอะไรผ่านเรามาเราก็จะเอาไปมอบให้ทั้งสี่อำเภอนะครับ โอ้ เรียบร้อยดีด้วยความร่วมมือร่วมใจขอบคุณพี่น้องศิลปินทุกคนนะ ขอบคุณพี่น้องที่ส่งเงินมาร่วมโดยไม่บอกนะฮะไม่เอ่ยนามนะฮะเราได้หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาทนะฮะเอาให้แก่พี่น้องอ่าสี่อำเภอด้วยกันนะครับ ขอพี่น้อง พี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องเฮา ชาวบ้านอดทนเอาครับสู้ๆครับนะหลายๆฝ่ายก็จะช่วยเหลือกันนะครับของเฮาก็จะช่วยมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับนะครับสู้ๆครับอดทนครับโอ้เหมือนเหมือนเจอเตี้ยแต่บัดนี้เจอมัน <laughs> หมอกอีก็แย่แล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะขอบคุณหลายๆฝ่ายขอบคุณจังหวัดขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันส่งเงินมาที่จังหวัดเชียงรายในทางอื่นนะฮะด้านอื่นนะฮะก็หลายๆฝ่ายร่วมกันนะขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับยอดบริจาคของเรามาแบบมากมายจริงๆหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นบาทนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องศิลปิน ทั่วประเทศที่ส่งผลงานเข้ามาร่วมจำหน่ายเพื่อนำเงินไป สนับสนุนร่วมมอบให้กับผู้ประสบภัย น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายนะครับทุกท่านและ หลายๆท่านที่ส่งเป็นจำนวนเงินมาทางขัวศิลปะเชียงรายของเราก็ยินดีนะครับที่รับได้ทุกอย่างเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือ คนไทยร่วมกันนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆจากใจโดยเฉพาะท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาตินะครับเป็นแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่ผลักดันให้เราทำกิจกรรมอันนี้สำคัญอันนี้ที่จะต้องช่วยเหลือกันคนไทยด้วยกันนะครับต้องขอขอบคุณ ทุกท่านทั่วประเทศมากมายจริงๆครับ ก็แบ่งเป็นสี่ก้อนนะครับ
จอมันเป็น
ทหารหรือว่าหารลงตัว
อ๋อ
ดูดูพื้นที่
ผม คุณพี่น้องศิลปินทั่วประเทศนะครับ วันนี้เราได้ผลผลิตมาแล้วนะครับ ที่ทุกท่านได้ร่วมบริจาคภาพวาด แล้วเราเปลี่ยนเป็นเงินนะฮะในเพจประมูลของสมาคมขัวศิลปะเชียงรายนะครับ ยอดจำหน่ายตอนนี้ของเราได้ข้อสรุปแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งแต่ละยอดแต่ละอันมีความสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้พวกเราคณะศิลปินทั้งหมดเนี่ยจะได้ไปมอบให้กับพื้นที่ทั้งหมด สี่อำเภอนะครับ ตามพื้นที่แต่ละที่ที่มีความมากน้อยต่างกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ร่วมบริจาคด้วยนะครับ ที่ไม่เอ่ยประสงค์ออกนามและหลายๆท่าน ที่มอบเงินให้กับพวกเราเพื่อเราจะส่งต่อให้กับพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อน แล้วก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ที่เป็น แรงขับเคลื่อนให้พวกเราได้ทำงานต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ก็ได้นะ
ไหวก้า
เออถุงเดิมที่เป็นกระสอบอะเอามา
ร้องไง
อย่างนี้ครับ